ยายจ๋าจ๋าหลานถามได้ยายตอบได้เสนอตอนฝนมาระวังฟ้าผ่าเปลี่ยงเฮ้ยโอโหใร้อนจังร้อนแบบนี้คือร้อนแบบอบอ้าวอืมยายว่าฝนมันจะตกนะโห้แดดขนาดนี้ ฝนจะตกยังไงยายนั่นก็ใช่แต่นี่มันน่าจะปลายฤดูร้อนกำลังเข้าต้นฤดูฝนอากาศก็ร้อนอบอ,อ,อ้าวอมฝนตกเหรอโหร้อนๆแบบนี้นะ่ะน่าสนุกชะมัดอะนี่สงสัยถ้าฝนตกเราไปเล่นน้ำฝนกันนะเย้เย้เย้ไปไปออถ้าฝนตก อยู่บ้านเท่านั้นจ้าโอยยายรู้ไหมฝนแรกของฤดูหรือหากฝนไม่ตกมานานน้ำฝนอาจจะไม่สะอาดมีสิ่งเจือปนที่ลอยอยู่ในอากาศโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5เดี๋ยวเจ็บป่วยได้ไม่ได้อาจจะเป็นมรสุมอีกมันอันตรายนะ อากาศแบบนี้ยายเก็บผ้าเข้าบ้านก่อนดีกว่าพี่ว่าพอฝนตกยายเจ๋วก็อาจจะง,ง่วงนอนแล้วอ่ะ <c oughs> ยายเจ๋อง่วงนอนแล้ว <c oughs> เราสองคนต้องนอนด้วยรอระ วา้าใช่ที่ไหนเล่ายายนอนเราก็ไปอาบน้ำสิอาบน้ำเหรอฮะฮ้อจะบ่ายเองนี่ฮะอ้อวิไม่ใช่ในห้องน้ำนะไปอาบอน้ำฝนเหรอฮะอุออออมีเรื่องอะไรกันเหรอถึงกับต้องปิดปากน้องเลยนะจำไหมโอ้อย่าเสียงดังสิโชค ว่าแต่โชคเหอะจะไปไหนเหรอฮะมีนัดที่คลองท้ายหมู่บ้านนัดใครเหรอนัดไฮเปอร์และดุยดุยนัดไปเล่นน้ำกันอมฝนกำลังจะตกไม่กลัวเหรอกลัวอะไรยิ่งสนุกสิไม่ว่าจะไม่ล่ะไปด้วยกันหรือเปล่าเอมอคือ,อ,อไปไม่ได้หรอกยาย อ้จะไม่กลัวด้วยเหรอโอ้ยใครกลัวยไม่เห็นจะกลัวเลยไปก็ไปสิสงสัยไปด้วยไม่ได้ไม่ได้ทำไมทำไมไปไม่ได้ล่ะพี่ต้องไปก่อนไปดูว่ามันปลอดภัยแล้วค่อยมารับสงสัยไง ยายจะได้ไม่ว hmm. yeah, mm ่าไงล่ะจริงเหรองั hmm. mm ้นสงสัยไปรออยู่กับยายแจ่วก่อนนะดีเยี่ยมมากโอเคโชคเดี๋ยวจะไม่ไปด้วยได้เลยยิ่งเยอะยิ่งสนุกจอ๊บ โน้นควันอะไรอะฮอุ้ยควันขโมงขนาดนั้นไฟไหม้ละมั้งอ้าวสตีจะรีบไปไหนเหรอรีบกลับบ้านนะสิดูควันตรงท้ายคลองตรงโน้นสิเห็นแล้ว่ะ มันทำไมเหรอฟ้ามันผ่าลงต้นไม้นะ<า>่ะไฟลุกท่วม<า>นี่ชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟตอนแรกสติจะไปช่วยแต่พวกผู้ใหญ่สั่งให้รีบกลับบ้านเวไปหรือเปล่าสติไม่ได้เวอ่อไม่รู้กันเหรอว่าพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำต้นไม้ใหญ่พวกโทรศัพท์มือถือ,อของพวกนี้เป็นสื่อนำไฟฟ้า มันดึงดูดกระแสไฟฟ้าจากอากาศทำให้เสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่ายิ่งพวกเครื่องประดับแบบนั้นน่ะทองเหลืองทองแดงเนี่ยยิ่งต้องระวังเอเครื่องประดับมันทำไมเหรออืนั่นดินี่องเนี้ยแคล้วคลาดอยากแคล้วคลาดก็อยู่บ้านดีที่สุดไม่คุยด้วยแล้วสติอยากรีบกลับบ้านไม่อยากถูกฟ้าผ่า กลัวไปแล้นะป๊อดสติดรอรรรด้ยเสียงฟ้าร้องน่ากลัวจังใจเจยสันไปหมดแล้วจำไม่เอ้ยมานั่งจอมอะไรอยู่ตรงนั้นหิวข้าวหรือยังลูกแล้วพี่จำไม่ ไม่ไปกับพี่โชคแล้วเหรอเอยไปไหนพี่ไม่ได้ไปไหนเลยอ,อะแล้วไงอีกอะเอมก็แค่คุยกับโชคโชคเล่าว,ว่านัดกับไฮเปอร์กับดุยดุยไปเล่นน้ำตรงคลองครับแล้วทำไมพี่จาไ,ไม่ไปล่ะเอมก็พี่เป็นเด็กดีเชื่อฟังยายไงอืมก็ดีแล้วที่เชื่อยายอะ ประกาศประกาศตอนนี้ฝนนอกฤดูตกหนักขอความร่วมมือทุกคนไม่ควรออกนอกบ้านเมื่อสักครู่เกิดฟ้าผ่าข้างหมูบ้านเรา ไฟไหม้บ้านไปสองหลังคาเรือนและวัวควายาถูกฟ้าผ่าตายไปตั้งหลายตัวระวังตัวกันด้วยนะครับฝนตกฟ้าผ่ามันน่ากลัวแบบนี้นี่อเองถึงข่านวัวควายตายเลยเหรอก็น่ากลัวนะสิจำไไม่เอ้ยบางแห่งที่มีตึกสูงสูงเขาจะทำสายล่อฟ้าเอาไว้กันฟ้าผ่า ฟ้าดอนอีแล้วครับยายแต่บ้ากว่า bất kỳ c h เลยไม่ใช่ฟ้าร้องแต่เป็นท้องของพี่จําไมร้องต่างหากยายจ๋าทำไมหิวแล้วอไปกินข้าวกันครับเด็กๆคะเวลาฝนตกอย่าออกไปเล่นน้ําฝนกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นหวัด เป็นไข้และที่น่ากลัวที่สุดก็ฟ้าผ่านี่แหละค่ะเด็กๆ